สบายดีป้าลุงสบายดีทุกหม่องทุกบ่อนพบพ้อกับช่องน้องอรคือเก่าป้าลุง มื้อนี้มาพระทาตุโพ่นป้าลุงมื้อนี้วันศีลใหญ่ คนโคตรหลายป้าลุงเอ้ยแต่ว่าเราเข้าไปไหว้พระแล้วแล้ว แต่สิพากันเลาะ มากับเขาอ้ายเขาเอื้อยหลายคนอยู่ป้าลุงเอ้ย ป้าไผลูกคือดังแท้ ไปเลาะเอาพี่เอ้ย ก็จะบ่อนนี้เป็นหนองสระใหญ่ปะลุงบ่อนปล่อยปลาเมื่อวานนี้บ่ได้ลงคลิปเลยปะลุงเอ้ยขอโทษขออภัยปะลุงเพราะว่าเมื่อวานนี้แบบ แม่ใหญ่บ่สบายแหน่ ก็เลยบ่ได้พากันลงคลิปเลย อื้อจนยืดใส่ ของใหญ่อันนี้ คนก็สิหลายเป็นพิเศษปะลุงเอ้ยมื้อนี้ อืม สังเกตของ อืม มื้อนี้มื้อวันศีลคนก็สิหลายแหน่หน่อยหนึ่งปะลุงเอ้ยก็บ่น้อยหนึ่งก็หลายเติบ ว่าตอนนี้ก็ใกล้สิเที่ยงแล้ว วันศีลนี่คนอาจสิหลายปะลุงเอ้ยว่าศีลน้อยหรือศีลใหญ่ คนหลาย คนโคตรหลายเลยปะลุงเอ้ย แดดก็แรงแรงมื้อนี้นะ อืมบ่อนเขาเจ้าถ่ายรูปเฮ้ยเราคือบ่เห็น เออ
เห็นนั่นแหละนี่
อืม คนก็สิหลาย หลายเฉพาะมื้อวันศีลหั้นแหละ ป๊าโธ่ มาไหว้พระขอพรวันศีลใหญ่ อันนี้เป็นบ่อนขายคันบักเบงหรือว่าขายดอกไม้ปะลุงเอ้ย อือฮึ สังเกตคน อืมดอกเข็มโคตรงามเลย อือฮึ อันนี้เป็นบ่อนถ่ายรูป เออ เขาเจ้าแปลงใหม่เฮ้ยย้านเขาเจ้าบ่ให้เข้าอยู่ ข้างนอกพี่ก็มีอันนี้บ่อนหยังร้านยูนิเทลเขาเจ้า บ่อนสมัครเน็ต หมากไม้เก้าอย่างบ่เลย เขาเจ้าเฮ็ดใหม่เฮ้ย นี่เฮ้ยย่างไปเบิ่งทางข้างเฮ้ย ไปไป ถ่ายนี่ก็ได้ อือฮึ แดดโคตรแรงปะลุงเอ้ย อืมเขาเจ้ากำลังสร้างจักสร้างอิหยังปะลุงเอ้ยสร้างใหม่ บ่อน้ำบ่หรืออิหยังนี่แหละ แต่ว่าเข้าไปใกล้บ่ได้เขาเจ้าเปิดเพลงปะลุงเอ้ยอันนี้สิเป็นสวนแบบคนมานั่งเล่น ข้างในก็มีแต่ดอกไม้กกหญ้า โอ้หมู่เรายืนท่าอยู่โคตรแดด อือฮึ อืมบ่ได้เอาใบประกาศมากอบเลยเนาะก็รีดแข็งไว้ อือฮึ แหมเด้ อันนี้ก็สิเป็น เป็นอันนั้นมันตอบแสงแดดก็สิมืดแหน่ปะลุงเอ้ย อืมทางนี้เขาเจ้าก็ขายอยู่ แต่ว่าบ่กล้าเข้าไป ขี่รถใหญ่เขาอ้ายมามื้อนี้ปะลุงเอ้ย คนก็โคตรหลาย วันศีลนี่คนหลาย อันเป็นบ่อนเขาเจ้าบะหรือว่าแกะบะ โอ้โคตรแดด หนักหัวเด้ เมื่อวานนี่น่ะบ่ได้ลงคลิปเบิดมื้อปะลุงเอ้ย ว่าแม่ใหญ่บ่สบาย ดอกเข็มนะโคตรงามเลย ปา สุดเหยียด ทางพู้นน่ะคนสิหลาย นั่นก็สิเป็นจักเขาเจ้าเอิ้นหยังเฮ้ย
ไม่ใช่ เป็นยัง
นี่แม่น ตัวเป็นวังใหญ่ๆ
อ่าอิหยังนะ สิม
ซิมบ่ อันนั้นเด้ทางพู้นเด้
เนี่ยบ่แม่นบ่
มันหลายอันเด้อ
บ่รู้คือกัน มันหลาย
รถทางนอกก็เต็มอะยะ มีแต่รถใหญ่ รถจักรบ่อยากค่อยมีเนาะ
จักบ่ค่อยมี
อืม เขาจะมาไหว้พระขอพร มากันประมาณ หกเจ็ดคนนี่แหละ แหย่กันมา ทางนี้สิเป็นบ่อนขายดอกไม้ปะลุงขายดอกไม้ขายขันหมากเบง ทางนอกก็สิเป็นตลาด เขาอ้ายเขาเอื้อยน่ะไปเบิ่งดวงเบิ่งไพ่นี่แหละ จักมาแล้วหรือบ่ ไปถ่ายอยู่รถบ่เฮ้ย เนาะกระเทินเลย อืมรถใหญ่โคตรหลาย แต่เก่าน่ะรถจักรเต็มเนาะ แต่ว่ามา มามื้อนี้รถจักรบ่มีมีแต่รถใหญ่ อืม รถใหญ่นี่โคตรหลาย อันนี้เขาเจ้ายาม แบบเก็บปีรถ โอ้ รถใหญ่นะโคตรหลายเลย หรือว่ามื้อนี้เป็นมื้อเขาเจ้าขี่รถใหญ่มาบ่ โอ้ มีแต่รถ ทางพุ่นน่ะสวนเป็นสวนแบบคล้ายๆสวนสาธารณะนี่แหละ แต่ว่าเพิ่นยังแปลงใหม่เพิ่นยังบ่ให้เข้า อืม รถเฮาคันดำๆนี่ปะลุงบ่แม่นรถเฮาดอกรถอ้ายลูกของ พ่อเฒ่าเอิ้นเลาอ้าย แบบเป็นญาติกันหั้นแหละปะลุงเอ้ย รถกกหมากตาลก็มีพร้อม ทางพู้นน่ะเป็นตลาด อืม เดินก็โคตรกว้างปานน่ะ บุญตอนบุญน่ะแถวนี้น่ะเต็มเบิดเดินน่ะโอ้จนคุ้งเรือนเขาเจ้าพู้นแหละ อืม อันนี้อันนี้จักเขาเอิ้นอิหยังบ่เฮ้ย
ซะ เออ อิหยังวะ
แบบ
ศาลา
แม่นบ่
ศาลาบ่อนเขาเอาไว้อัน แบบอันไว้รวมไว้อันนี้เด้
อืม แต่ยามบุญน่ะเต็มเบิดร้านแถวนี้น่ะ
กลางเขา
เออเพราะมันเป็นทางไปเนาะ โอ้ร้านค้า ยังถ่ารอถ่าเขาเอื้อยเขาอ้ายมาเพราะว่าสิเพิ่นยังเบิ่งดวง เอาออกมาถ่าอยู่รถร้อนแรงแล้วก็แดด เดินน่ะพู้ ทางพู้นน่ะตลาดลงเห็นแต่หลังคาทางกกหมากตาลนะ เป็นตลาดเบิด นี่สิเป็นศาลาตอนบุญบ้านรถแถวนี้น่ะเต็มเบิด ตอนบุญบ้านโพน อือฮึ โธ่ รถนะโคตรหลาย หมุนอ้อม อือฮึจะว่าสิพากันไล่ตาบ่จักปะลุง โอ้ยสาวๆซิ่งพู้ มาฮอดนี้ก็สิได้ลาแล้วปะลุงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอรให้เด้อปะลุงพ้อกันคลิปหน้าปะลุงสบายดี